ใช่ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ วันนี้เราอยู่ที่สวนพี่ยศนะคะ ก็คือเรามาพามาดูแตงโมนอนเปลของพี่ยศ ก็สวัสดีเจ้าของบ้าน แล้วก็กำลังจะให้เจ้าของบ้านกลับไป เพราะว่าหนึ่งเนี่ยเราจะมาใส่ตัวมิสเตอร์ฮิวมัสนะคะ ก็คือเรามาดูแปลงด้วยว่าพี่ยศทำยังไง และเดี๋ยวพี่ยศค่อยมา พี่ยศบอกปัญหาอะไรนะ <laughs> นี่ว่าจะไม่คุยกับพี่ยศแล้วเดินมานิดนึงค่ะท่านผู้ชมค่ะ ยังไงนะพี่บอกว่าอะไรนะ บางทีมันมีแตกบ้างให้น้ำเยอะใช่ไหม
แตกมันมีแตกอยู่ลูกหนึ่ง
มีแตกแกบอกว่าเวลาให้น้ำเยอะมันแตกอะไรเงี้ยแต่ว่า
มันร้อนมันน่ากลัวมันจะร้อนจัดด้วยนะเนี่ยอากาศมันร้อนจัด
ใช่ อันเนี้ยคือเหตุผลที่เราจะเอามิสเตอร์ฮิวมัสลงมาอ่ะพี่ยศไป สวัสดีค่ะ ขอบเดี๋ยวเขาจะมา
ไม่ถ้า จะถ่ายทำก็องุ่นก็แกะได้เลยนะ
แล้ว ได้ค่ะได้ขอบคุณมากเลยค่ะ
แกะดูลูกดูอะไรละ
ก็จะมาใส่ให้พี่ยศนั่นแหละนะพี่ยศไป
แล้วแต่
ไปวะ <laughs> ขอโทษค่ะท่านผู้ชมค่ะ อันนี้นะคะ ก็คือ ให้พี่ยศไปทานข้าวพี่ยศไม่ได้ทานข้าวพี่ยศให้พี่ยศทานข้าวก่อน
เอ้ย
อันนี้เราจะเอาตัวนี้นะคะมิสเตอร์ฮิวมัสเรานะ เอาตัวนี้มาใส่ให้พี่ยศก็คือตัว พี่ทามเราเอาตัวนี้ใช่ไหมตัวนี้ตัวค้างคาวมาเราเอานี้ไป ที่ให้ดูนะคะท่านผู้ชมมิสเตอร์ฮิวมัสเราจะเป็นตัวนี้นะคะ เป็นตัว ที่เป็น เราเรียกกันว่า13ฮิวมัส13 ล้านปีลีโอนาไดนะคะ หรือว่าตัวเนี้ยคือเราเน้นตรงที่ธาตุอาหารครบนะ ปรับโครงสร้างดินปรับปรุงดินปรับค่า pH สูตรของเราอยู่ตรงนี้ค่า pH ที่จะวิ่งอยู่ที่ 6-7 นะคะ เราเป็นออร์แกนิกนะคะ 100% 100%หมายความว่าทุกอย่างผสมผสานแล้วเราเข้าแลบนะคะ แลบการันตีมาก็คืออะไรทุกอย่างที่เป็นตัวที่เหมือนกับมีมากๆพี่ยศ <laughs> มีมากๆแล้วเนี่ย มันจะส่งผล ที่ไปสะสมในตัวผลนะคะ ตัวผลผลไม้หรือว่าเป็นตัวผลผลิตทางการเกษตรเนี่ย เราก็คือปรับนะคะ ปรับโดยการที่ผสมสูตรเสร็จเข้าแลบเข้าแลบเข้าแลบ ชนะที่หนึ่งในสาย เสร็จแล้วเราก็มาเป็นตัวนี้ซึ่งเป็นตัวนวัตกรรมนะคะ เราเทียบเลย NPK ก็คือ เราเน้นเรื่องของการทำดินและการทำอาหารให้ปลอดภัยนะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญคือที่เอาตัวนี้มาทำกับแตงโมนะคะ เพราะว่าพี่ยศเนี่ยเขาจะปูตัวนี้ลงก่อนนะคะ ในแปลงเนี่ยของเราเนี่ยมีมิสเตอร์ฮิมัสตัวนี้ของเราอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยการที่พืชจะกินปุ๋ยได้ดีหรือไม่ได้ดีเนี่ย ค่า pH ในดินเนี่ยมีส่วนสำคัญหนึ่งดินต้องมีความชุ่มชื้นต้องมีชีวิต มีจุลินทรีย์นะคะ แล้วก็ มีอากาศมีอาหารทุกอย่างพืชถึงจะเดินได้ เพราะนั้นตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ครบสูตรของเราในการที่จะอุ้มน้ำถึง 25 เท่ามากกว่าดินธรรมดา ร่วมกับสูตรของเราเนี่ยเราส่งให้รากของพืชทันทีนะคะ ในสิ่งที่เราทำก็คือเราทำเรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย เวลาที่ใส่ปุ๊บอะค่ะ มันจะคลีนเอาเคมี เข้ามูฟเข้าไปอยู่ในตัวเขานะคะ แล้วปลดปล่อยให้พืชเมื่อพืชต้องการ เพราะฉะนั้นเท่ากับว่าในสิ่งที่เราทำได้คือปุ๋ยอินทรีย์ทำไม่ได้ ปุ๋ยเคมีก็ทำไม่ได้ แต่เราอยู่ตรงกลาง เราเป็นตัวเชื่อมเป็นตัวผสานนะคะ ระหว่างที่เราใส่ลงไปในดินปุ๊บเนี่ย พอดิน มีความชื้นสัมผัสที่ดีนะคะมี อากาศที่โปร่ง แล้วก็จะดึงเอาอาหารที่เราใส่เข้าไปค่ะ ไม่ว่าจะปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยเคมีเนี่ยให้ไปให้กับรากพืชแล้ว พืชอ่ะเขาก็ จะกินได้เลย พอกินได้เลยเนี่ยกินได้ทันที ค่า pH จึงมีส่วนสำคัญนะคะ แล้วก็ความชื้นของดินด้วย ทีเนี้ยพอมันเข้าเดือนมีนาเนี่ย มีนาแล้วเมษาแล้ว มันจะร้อนจัดมากเลย ร้อนจน หนึ่งถ้าน้ำให้ไม่มากพอใช่ไหมคะ แล้วน้ำขนาดไหนอะถ้าน้ำน้อยอะน้ำหยดส่วนใหญ่น้ำหยดใช่ไหม ถ้าน้ำหยดดินเนี่ยไม่มีความอุ้ม น้ำอ่ะ ไม่มีความอุ้มความชื้น หรืออุ้มแต่ระเหยขึ้นไปเร็ว เรียกระเหิดหรือระเหยขึ้นไปเร็วอะค่ะ ดินมันก็จะแห้ง พืชยังไม่ทันกินเลย มันก็ไหม้เลย ก็ถ้าภาษาศัพท์ของทุเรียนเขาเรียกว่า sunburn นะคะ หรือว่าเป็นโรคใบไหม้นั่นแหละ คือมันร้อนอะคือน้ำไม่ถึง น้ำร้อน ระดับความลึกของความชื้นแค่ไหน แค่นี้นะคะ แดดที่มันร้อนลงมาเนี่ย มันร้อนมากเนี่ย มันก็เท่ากับไปลวกรากมันเลยอะพูดภาษาบ้านๆลงไปลึกอีก เพราะฉะนั้นในส่วนของมิสเตอร์ฮิวมัสเราจะทำให้ อุ้มความชื้นอุ้มน้ำไว้นะคะ เหมือนกับเหมือนถุงใหญ่ๆที่ใส่ให้กับระบบราก แต่ที่สำคัญคือ ความชื้นสัมผัส เราจะไม่คลุมแปลงจนมากเกินไปนะคะ จนแบบเหมือนอบอ้าวเหมือนเราใส่เสื้อหนาๆแล้วออกแดดอะเราก็เหงื่อออก นะ ตายพอดีร้อนจัด เราก็ให้มันระบายอากาศได้ดีคือคลุมประปรายแล้วให้เราอะทำงานแทนนะคะ ถึงเวลาเขาก็จะระเหยพวกกำมะถันซัลเฟอร์อะไรทุกอย่างนั่นแหละที่เป็นคุณสมบัติของเขาอะแล้วสิ่งที่สำคัญคือเราตรึงเอาไนโตรเจนลงไป ตรึงเอาไนโตรเจนลงไปในดินให้นะดึงความชื้นลงไปกลางคืนเนี่ยขอให้มันมีความชื้นอะเราดึงลงไปนะเราตรึงลงไปข้างล่างเลย ให้พืชเลย เพราะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเดี๋ยวให้พี่ทามใส่นะคะพี่ทามไปเดี๋ยวเราเอาตัวนี้นะคะเอาเราหามิสเตอร์ฮิวมัสค้างคาวของเราไปใส่นู่น นี่ เป็นแปลงของพี่ยศ นะคะ อันนี้พี่ยศน่าจะแปลงนี้เป็นแปลงที่ปลูกผสมผสานนะคะพี่ยศเขาก็จะใส่พวกคือเป็นพืช GAP พูดง่ายๆนะคะ เราเป็นพืช GAP ก็คือใส่ปุ๋ยเคมีนะคะร่วมปุ๋ยเคมีอันนี้ถ้าให้เดานะคะน่าจะเป็นปุ๋ยสูตรเสมอหรือว่าสูตร16 16ให้เดานะคะเนี่ย น่าจะเป็นปุ๋ยสูตร16 16ทีนี้ของเราเนี่ยร่วมเคมีคือการที่ เราเคยใส่เคมีอยู่100ให้ลดเหลือ50เราเคยใส่อยู่100ให้ลดเหลือ30ของเรา70อย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าคนที่เขาทำออร์แกนิกเลยเนี่ยเขาก็จะใส่ ปุ๋ยเคมีอ่ะแค่นิดเดียวเองค่ะช้อนโต๊ะหรือช้อนโต๊ะอ่ะประมาณช้อนโต๊ะต่อเดือนอย่างเงี้ยหรือว่า 2-3 เดือนครั้งอะไรเงี้ยเพื่อให้ผลผลิตมันออก ก็ถ้าเป็นพืช GAP อ่ะใส่ร่วมนะคะ มาเราเริ่มท่านผู้ชมท่านในเนี้ยนะคะไอตัวเนี้ยหลายคนเขาจะเรียกของเราว่าเป็นตัวธาตุอาหารเราเรียกกันว่าตัวธาตุอาหาร นะธาตุอาหารหลักรองและเสริมแล้วก็มันจะเป็นเนื้อแบบนี้เราไม่ได้ขึ้นปั้นเม็ดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะแตกตัวได้เร็วแล้วก็ส่งให้พืชได้เร็วของเราเนี่ยทั้งหมดเป็นนาโนนะคะก็จะมีความชื้นอยู่ระดับหนึ่ง เวลาใส่ไปปุ๊บเนี่ยค่ะพวกสารจับใบยาฆ่าแมลงฮอร์โมนต่างๆไม่ต้องนะคะของเรานี่คือ อย่างถ้าไปใส่มะละกอในหนึ่งขั้วเราออก 3-4 ลูกเลยนะเป็นพวกมะละกอฮอลแลนด์ทีนี้อย่างเงี้ยนะคะ พี่ยศเขาก็แบบปลูกมะละกอ อย่างเงี้ยค่ะนอนเปลอ่ะตากล้องมาทางนี้นะคะเดี๋ยวสมมติอันนี้แห้งเลยเห็นไหมดินเนี่ยแห้งเลยเนี่ย เราก็จะใส่ยังไงอะที่ทานที่จริงเราจะใส่อย่างนี้เลยก็ได้นะเนี่ยค่ะ เราอาจจะใส่แบบสมมติตะกะก็คือ หนึ่งต้นก็หนึ่งกำมือเราใส่อย่างนี้ ตอนนี้น้ำอยู่ไหนไม่เห็นน้ำเลยพี่ยศเขาใส่น้ำยังไงวะ เขาน่าจะลดเนาะ พี่ดามน่าจะลดเพราะนั้นพี่ดามก็ใส่เงี้ยตะกะก็คือหนึ่งต้นประมาณหนึ่งกำมือแต่เราไม่ใส่หมดเราก็ใส่อย่างเงี้ยนะคะท่านผู้ชมเอามา พี่ดามขาเดินเลย มาพี่ดามเดิน แบบนี้ มิสเตอร์ฮิวมัสนะคะเนี่ย มาตากล้องมานี่นะคะดูดิเราเอา ให้ท่านผู้ชมดูที่ว่าพี่ทามใส่ยังไงใส่อย่างนี้นะคะ ของเราเนี่ยจะเป็นธาตุอาหารหลักรองและเสริมนะคะแล้วก็ ทุกตัวที่เราใส่ไปเนี่ย น้ำส้มควันไม้โกรทฮอร์โมนไข่แดงทุกอย่างเนี่ยคือในนี้มีภูมิต้านทานหมดนะคะคือพูดง่ายๆว่าหลายคนเขาจะเรียกของเราว่าปุ๋ยเกินมูลค่าส่วนพี่ยศเนี่ยเขาจะเรียกของเราว่า ปุ๋ยหวาน <laughs> เขาจะเรียกของเราปุ๋ยหวานนะคะเพราะว่าพอใส่อะไรแล้วปุ๊บนี่คือรสชาติของผลไม้อ่ะ มันจะหวานขึ้นมาเลยมันจะโดดเด่นเลยหลายคนที่โทรมาถามน้ำอ้อยว่าคุณอ้อยแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นยังไง รัด หนึ่งเนี่ยเรารัด แต่แน่ๆเลยคือหนึ่งพืชรอดแน่นอน เราส่วนหนึ่งคือเราป้องกันอากาศสะบัดนะคะเพราะว่าตัวนี้หลายคนเอาไปใช้กับพวกผักไฮโดรโปนิกเหมือนที่เราเคยไปถามทำของพี่ยศนะ ก็คือ เราจะเหมือนใส่ไปแล้วปุ๊บอะค่ะอุณหภูมิน้ำมันจะเสถียรนะคะ อุณหภูมิน้ำจะปกติเพราะว่าถ้าเวลาที่เราเคยทำกันนะคะก็คือช่วงเช้าอากาศอีกแบบหนึ่งอุณหภูมิน้ำอีกแบบหนึ่งนะคะค่า pH ในน้ำก็อีกแบบหนึ่งพอกลางวันมาร้อนจัดปุ๊บอุณหภูมิน้ำก็เปลี่ยน แล้วพอเย็นมาก็อีกแบบหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้น สิ่งหนึ่งที่เราตระหนักถึงก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมเพราะว่าถ้าเราไม่ทำอะค่ะ เรื่องของสิ่งแวดล้อมอะคือเราการันตีทุกกระสอบที่ออกไปนะคือต้องป้องกันพวกอากาศสะบัดได้ด้วยก็คือหนึ่งเนี่ย ผลเนี่ยจะต้องไม่ร่วงนะคะ อันนี้ในระดับของข้างบนนะ หมายความว่าเราใส่ไปที่ล่าง เราไม่มีการพ่น แต่ถ้าจะพ่นคือตัวนั้นนะสามารถผสมน้ำแล้วฉีดพ่นได้นะคะ แต่ไม่ต้องซื้อสารจับใบ ไม่ต้องซื้อยาฆ่าแมลง ไม่ต้องฮอร์โมนทุกอย่างค่ะอะมิโนนะคะ หรือว่าตัวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทุกอย่างเรามีอยู่ในนั้นหมดแล้ว เราใส่ไปหมดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอใส่ลงดินก่อนนะคะ ให้พืชดูดกินทางราก เพื่อให้เขาเนี่ยมีภูมิต้านทานที่จะตั้งแต่ระบบล่างยันถึงบนเลย ยันถึงลูกเลย ผลอันดับหนึ่งก่อนดูที่ข้างบนผลจะไม่ร่วง เพราะว่าเราสู้กับเรื่องของสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อมตอนนี้คืออากาศที่มันร้อนจัดนะคะ มันทำให้ มีผลต่อผลผลิตทางการเกษตรของเรา เพราะฉะนั้นหนึ่งเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราให้ความสำคัญก็คือต้นทุน <laughs> กระเป๋าเรา อันดับหนึ่งเลย ตังค์ไม่มี ซื้อไปปุ๊บ ใส่ไปปุ๊บนะคะ ปรากฏว่า โอ้โห พืชผลทางการเกษตร เจออีก step หนึ่งอะที่เราต้องแก้ปัญหาเงินเราหมดแล้วเราก็ต้องไปกู้ไปเอาเข้าไปก่อน เอาให้ไปก่อนเลยแล้วเดี๋ยวค่อยมาจ่ายทีหลัง แล้วเราคิดว่าผลผลิตจะออกมาได้ดีใช่ไหม เราก็คิดว่ามันต้องมาดีนะต้องแก้ได้ แต่ปรากฏว่าพอมันแก้ไม่ได้นะท่านผู้ชมก็คือ ไอ้เงินจากกระเป๋านี่หายไปแล้ว ต้นทุนแล้วอะเสร็จแล้วไปเป็นหนี้อีกอะแล้วพอขายผลผลิตกะว่าจะเอาผลผลิต เงินที่ได้จากผลผลิตนั้นน่ะ มาจ่าย แต่ปรากฏว่า ราคานะคะดูพี่ทามไปด้วยนะคะ ราคาที่ได้มาเนี่ยมันไม่ใช่เลย ราคาที่ได้มาปรากฏว่าเราไม่ได้เป็นคนกำหนดราคา เราไม่ได้เป็นผู้ควบคุมราคา มีกลไกที่มีคนควบคุมราคา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรายังไม่สามารถที่จะลดต้นทุนของเราได้จริงๆนะคะ นั่นหมายความว่าเราก็ต้องเป็นเหยื่อเลยแมลงเม่าบินเข้ากองไฟอย่างเดียว คือ ราคาเท่าไหร่นะอยู่ที่เขาหมดเลย เพราะนั้นเราลดต้นทุนไม่ได้อะเท่ากับว่าเราขายไปแล้วก็ไปเป็นหนี้อีกอะปีหน้าเอาใหม่ พอปีหน้าเอาใหม่ก็วนลูปเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมก็ได้ผลลัพธ์แบบเดิม ถ้าคนเรานี่ทำอะไรเดิมๆอะค่ะ ผลลัพธ์แบบเดิมมันก็แบบเดิมนั่นแหละ มันก็จะได้แบบเดิมนะ เพราะนั้นภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสเราตระหนักอย่างเดียวว่าเงินของเกษตรกรต้องอยู่ในกระเป๋าให้มากที่สุดหนึ่งคือลดต้นทุน เคยจ่าย100,000เหลือ50,000อยู่ในกระเป๋านะคะ จ่ายแค่50,000พอเนี่ย60,000 70,000พอ30,000ถึง50,000อยู่ในกระเป๋า ขายผลผลิตสู้ด้วยอะไร สู้ด้วยคุณภาพค่ะ คุณภาพอะไรหนึ่งน้ำหนัก นะคะ แล้วอะไรต่างๆ สมมติแตงโมเนี่ยความหวานใช่ไหมหนึ่งน้ำหนักใช่ไหมสองความหวานใช่ไหม สามก็คือขนาดใช่ไหม สี่ ที่สำคัญที่สุดคือแข่งกันปลูกเลยค่ะ แข่งกันปลูก ปลูกเนี่ยเหมือนน้ำอ้อยจะเปรียบเทียบอย่างนี้ก็คือเขาบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดตลาดชนกันล่ะนู่นนี่นั่นเนี่ยเห็นไหมปัญหาเห็นไหมคะเนี่ยพี่ยศบอกนะ เนี่ย ปัญหาคือความรู้อันนี้น้ำอ้อยมานี่เรายังไม่ได้ทำนะเพราะว่าพี่ยศเขาก็ใส่แปลงของเขาแล้วก็มาทำเขาบอกว่าปัญหาเนี่ยเขาจะเจออย่างนี้นะคะเนี่ยอันนี้อาจจะแบบว่าพี่ยศยังไม่เก่งไงเพราะว่าอันนี้เขาจะขายแบบเป็นสวนผสมนะคะของพี่ยศเนี่ยเดี๋ยวน้ำอ้อยก็จะพาดูองุ่นคือเป็นสวนผสมทั้งหมดแต่ว่า เรา เขาก็จะทำแล้วก็ไปขายที่ตลาดเองเดี๋ยวท่านผู้ชมมาทางนี้นะคะ เพราะนั้นเนี่ย สิ่งที่เราทำนะคะที่ภายใต้แบรนด์เราทำก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม เราควบคุมอุณหภูมิในเรื่องของดินน้ำนะคะแล้วก็ ทั้งแปลง เราระเหยออกซิเจนขึ้นมานะคะอันนี้คือเราทำแล้วนะเพราะว่าถามว่า10ปีค่ะเดี๋ยวบอกคุยอะไรโม้จังเลยถามว่าเราทำมาเนี่ย10ปีนะคะโรงงานเรา10ปีแต่ว่าประสบการณ์เราเนี่ยเข้าปีที่20เราทำเรื่องของสิ่งแวดล้อมคือออกซิเจน คนเราเนี่ยถ้าไม่ได้หายใจเนี่ยตายแต่พอเราหายใจเราเอาอะไรเข้าไป เราเอาสารพิษที่อยู่ในดินเข้าไปใช่ไหม เราสูดอากาศเข้าไปดินเนี่ยเต็มไปด้วยเคมีเลยทั้งยาฆ่าหญ้าทั้งยาฆ่าแมลงทั้ง ทุกอย่างเลยสะสมความเป็นเคมีทั้งหมดอะค่ะพอเวลา เราเคยไปแปลงที่แบบใช้เคมีจัดเนี่ยแดดออกปุ๊บเนี่ยมันระเหยขึ้นมาเนี่ยโหเราอยู่แทบไม่ได้เลยอันเนี้ยคือสิ่งสำคัญแล้วมันไม่ใช่แค่ว่าชาวสวนเองนะคะแล้วส่งผลผลิตถึงลูกมันเนี่ย มันรวมไปถึงนะคะมันรวมไปถึงสิ่งแวดล้อมของโลกทุกคนน่ะหรือแม้แต่เราต้องเหยียบต้องย่ำต้องหายใจเพราะนั้นภายใต้แบรนด์เราอะค่ะเวลาเราใส่ปุ๊บเนี่ยค่ะเราด้วยความที่เขาอุ้มน้ำเนาะแล้วก็เราคลีนด้วยเราไปตรวจหมดแล้วนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดใครเห็นคลิปนะว่าอย่าลืมกดติดตามไว้ก่อนนะแล้วเราก็จะมารีวิวให้ดูว่าเอ้ยเราใส่จริงเราได้สิ่งแวดล้อมแบบไหนแล้วเราเอาทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นดินเป็นใบเป็นลูกของเขานะคะเข้าแลบหมดเลยเดี๋ยวมาจะมาให้ดูนะคะใน EP ต่อไปนี่แหละเดี๋ยวก็ไปดูในแปลงองุ่นเราส่งทุกตัวของตัวเราเองที่ทำด้วยแล้วก็ส่งของลูกค้าไปด้วยเราใส่ไปในปริมาณที่เข้มข้นมากแล้วก็พอน้ำปุ๊บเราก็ใส่พวกไอ้ น้ำยาล้างจานทุกอย่างทั้ง indoor outdoor นะคะทุกอย่างเลยเราส่งเข้าตรวจเนี่ยของเราเนี่ยไม่มีเคมีตกค้าง แต่อันที่สุดเลยคือที่จริงแล้วเราทำเรื่องเกี่ยวกับทุเรียนเนาะทุเรียนเนี่ยเราก็คว่ำบอร์ดเข้ามาในปีที่10ละ ถามว่าเป็นยังไงบ้างก็ตอนนี้ทุกคนก็จะเจอปัญหาเรื่องสารแคดเมียมของเราเนี่ยมิสเตอร์ฮิวมัสเราไปตรวจแล้วไม่มีแคดเมียมนะคะอุ่นใจไว้เลยแล้วก็เดี๋ยวจะเอาใบมาให้ดูว่า ของเราเนี่ย มันเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าในส่วนของเรื่องของอาหารการกินนะคะถึงบอกว่าทุกวันนี้ค่ะแค่ว่าเอาแบบคู่ค้าทางธุรกิจนะเราจะเสียเปรียบ การค้าของเพื่อนบ้านยังไงบ้าง เราไม่รู้เพราะว่านี่คือสงครามการค้า นี่คือสงครามแต่ว่าเรามองคือมิสเตอร์ฮิวมัสนะสำหรับน้ำอ้อยนะ ก็มองในมุมดีอะค่ะคือในมุมที่แฟร์นะเอาในมุมที่แฟร์ คนที่ขายคุณภาพ รับรองว่าไม่ตายจากตลาดแน่นอนเพราะว่าเรายอมจ่ายให้กับสิ่งที่มีคุณค่าและคุณภาพสูง หมายความว่าเราจ่ายแล้วเนี่ยแก้ปัญหาเราได้นะคะแล้วก็ตอบโจทย์ได้แก้ปัญหาเกษตรกรได้ สิ่งที่สำคัญคือปลายสุดของหนทางของการขายผลผลิตทางการเกษตรก็คือเกษตรกรมีเงินนะคะเอามาหันมาทางนี้นะคะเพราะว่าส่วนผสมอันนี้ก็เนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยพี่ยังไม่รู้เลยว่าพี่ยศทำได้ไม่ได้แต่เขาก็เนี่ยนะคะแล้วพี่ยศนี่น่าจะดู YouTube นะคะอยู่ดู YouTube แล้วก็ทำแบบเนี้ยแล้วก็เป็นเหมือนอากาศโล่งอ่ะอากาศเปิดอ่ะเป็นโรงเปิดอ่ะเพราะว่ามีแต่หลังคาไม่ได้เป็นโรงปิดนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็จะลองเอาของพี่ยศเข้าตรวจด้วยนะคะเพราะว่ามันมีหลายแปลงเลยที่ทำอ่ะ แล้ว สิ่งที่ทำก็คือหนึ่งแก่แล้วไงอีกหน่อยนึงน่ะมันจะมีสังคมผู้สูงอายุเหมือนญี่ปุ่นเหมือนทุกที่นะคะหลายประเทศเนี่ยก็จะเจอเรื่องของ ปัญหาเดียวกันก็คือปัญหาแรงงาน พอปัญหาแรงงานปุ๊บ แรงงานก็ไม่ค่อยมีใช่ไหม ต้นทุนทุกอย่างแพงหมดเลย แล้วเราจะทำยังไงก็คือหนึ่งลดคอสลดขั้นตอนนะคะลดขั้นตอนในการทำงานขึ้นมาลดขั้นตอนในการใส่ลงมาให้ง่ายมิสเตอร์ฮิวมัสเราก็มีแค่2ตัวใส่ปุ๊บใส่ลดน้ำ มีอะไรให้ขาดแล้วค่อยเติมมีอะไรให้แก้แล้วค่อยแก้ไม่มีให้แก้ไม่ต้องแก้ค่ะสมมติไม่มีแมลง <laughs> บางทีถามพี่พ่นทำไมยาฆ่าแมลงอ่ะก็กลัวแมลงมันมายังพี่ มันยังไม่มาแล้วมันเห็นตัวยังกันไว้ก่อนมันไม่ได้ ยาฆ่าแมลงคือฉันฆ่าแกฉันต้องเห็นแกก่อนแมลงต้องอยู่ข้างหน้าฉันแล้วใส่อะไรเงี้ยใส่แล้วฉีด แต่ว่าของเรามิสเตอร์ฮิวมัสเรา ต้องบอกก่อนนะคะอย่านี่นะไม่คือเป็นคนไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะคะถ้าไม่ใช่จำเป็นไม่ทำ แล้วเราไม่ฆ่าคือก่อนคิดเจตนาจะฆ่าเขาเนี่ยไอยาเคมีพวกนี้ต้องฆ่าเราก่อนเพราะนั้นหนึ่งภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสเราไม่ฆ่าเราไม่เบียดเบียนผู้ใด เราก็คือผสมน้ำฉีดพ่น เราให้เขามีภูมิคุ้มกันเขากำมะถันซัลเฟอร์เขาเหม็นนะเขาก็ไปนะคะก็หายไปเองไม่มีเราทำงานด้วยคลื่นสนามแม่เหล็กนะคะเพราะนั้นเนี่ยพอถึงเวลาคลื่นความถี่ตรงนี้ค่ะมันจะไปรบกวนพวกแมลงทั้งหลาย ไม่ให้เข้านะคะมีกำมะถันมีซัลเฟอร์มีแคลเซียมที่จะส่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัว K ตัวหลังอะค่ะของเราก็เป็นออร์แกนิกนะคะ ตัว K หลังเนี่ยเราจะมีอยู่ 20% 40% 60% นี่ก็คืออาจจะ ให้เกษตรกรร่วมเคมีไปนิดนึงถึงบอกว่าใส่ของเราแล้วขอเวลาแค่7วัน15วันดูก่อน ขาดอะไรแล้วค่อยเติมนะคะถ้าไม่ขาดก็ไม่ต้องเติมมันไม่เปลืองตังค์หลายคนบอกคุณน้อยดีใจมากเลยเราไม่มีตังค์ซื้อ4600นะใส่ไป3วัน5วัน5วันนี่เขียวปัดเลยนาข้าวนะปาล์มนะแล้วปาล์มเนี่ยโอ้โหมันเป็นอะไรที่สลับซับซ้อนมากปาล์มเนี่ย อาจจะด้วยทุกคนใส่เคมีไปเยอะมากอยู่แล้ว พอมิสเตอร์ฮิวมัสเราลงไปปุ๊บเนี่ยบางทีเราไปแก้ทางปาล์มเหลืองเนี่ยค่ะให้มันเขียวอ่ะใช้เวลาแค่5 วันเอง หลายคนบอกไม่เชื่อ ทุกสวนที่ใช้ของเรา เราไม่เคยโทรตามเขาจะบอกคุณอ้อยมันเป็นไปได้ก็นึกว่าไปทำของเขาตาย มันเป็นไปได้ยังไงเป็นไปได้ยังไงมันเขียวนะคะเพราะนั้นเนี่ย ในศัพท์ของแต่ละคนนะคะ ในมิสเตอร์ฮิวมัสเราบอกก่อนว่าหนึ่งเราคิดนอกกรอบนะคะ ว่าขอรายงานตัวก่อนเนาะ อาจจะเวลา present อ่ะอาจจะดูเหมือนเวอร์แต่ถึงบอกว่า ใครก็ตามที่บอกว่าเวอร์เนี่ยมันเราจะในยุคนี้ค่ะ มันเป็นยุคของการแข่งขันแน่นอน และเป็นยุคของความจริง หมายความว่าถ้าเราใส่ไปแล้วปุ๊บ มันไม่จริงแก้ปัญหาไม่ได้เราโดนแน่นอน เพราะนั้นเนี่ยเราในประสบการณ์10 ปีเราถึงกล้ามาพูด แล้วต้องพูดค่ะ ไม่ใช่แบบ เราเก่งแล้วดีเราต้องเงียบไม่ค่ะ สังคมเนี่ยในตั้งแต่ยุคนี้ไปอ่ะ ใครยิ่งเก่ง ยิ่งดี ยิ่งเจ๋ง ยิ่งต้องออกมายืนอยู่แนวหน้า แล้วต้องเสียงดังค่ะ เพื่อให้เป็นทางเลือกของเกษตรกรง่ายใส่รดน้ำจบ มีอะไรให้แก้ค่อยแก้ มีอะไรให้เติมค่อยเติม ไม่มีไม่ต้องเติม เพราะว่าบางทีเราใส่ลงไปในดินเยอะแล้วไง เราแค่ไปปลดปล่อยให้ เพราะฉะนั้นภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสเราคิดนอกกรอบ เราทำนอกกรอบ เราใช้เวลาแค่3 วัน 7 วัน 15 วัน นี่คือความเจ๋งของเรานะคะ ไม่เจ๋งจริงนะคะ มากระทืบที่โรงงานได้เลย เบอร์ทิ้งไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ก็เข้าไปดูในลิงก์แล้วสามารถ add ID Line แล้ว ไลน์มาสอบถามได้เลย โทรได้เลยนะคะ แล้วก็ สามารถที่จะโทรมาได้เลยนะคะ หรือว่าไปดูในลิงก์ด้านล่าง อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งทุกอย่างนะคะ แล้ววันนี้สำหรับแบรนด์มิสเตอร์ฮิวมัสเรามาใส่ให้พี่ยศแล้ว แล้วเหลืออีกสักอาทิตย์2อาทิตย์หรืออาทิตย์หนึ่งนะคะ เราจะมารีวิวให้ดูว่าเราใส่ไปแล้วมีผลยังไงบ้างในลูกประมาณนี้ เมื่อกี้ พี่ทามลูกใหญ่ๆมีไหม มีไหนอะ ลูกใหญ่ๆที่แบบว่าใหญ่ๆนู่นนู่นนู่นลูกนู้นน่ะท่านผู้ชมไปเดี๋ยวก่อนจะลาคลิปเราไปดูที่ เดี๋ยวว่าพูดวิชาการเยอะไปนี่มาค่ะ ดูที่ นี่นะประมาณลูกแต่ลูกดูมันไม่ได้สเปะสปะมากเลยนะนี่ค่ะท่านผู้ชม พี่ทาม อันนี้เราใส่แล้วใช่ป่ะเราใส่ประมาณตะกะว่าเราใส่ประมาณ1 ต้น 1 กรัมเนาะ ใช่เราใส่ประมาณ1 ต้น 1 กรัมเลยท่านผู้ชมดูดิ แตงโมพันลายๆเดาว่าเป็นลูกแดงๆนะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูนะว่าเป็นยังไงเพราะของเราเนี่ย ส่วนใหญ่นะที่เขาบอกกันอะเราเคยลูกค้าเราเคยไปใส่ที่แปลงที่สุรินทร์นะคะสุรินทร์นี่ปลูกแตงโม น้องศักดิ์อะขนส่งอะเขาไปช่วยครอบครัวเพื่อนเขาที่นู่นนะคะเขาไปใส่เขาบอกว่าโอ้พี่แตงโมนะ ในนี่แดงมากหวานมากแล้วคือใบนี่จะใหญ่นะท่านผู้ชมเอาดูใบนะถ้าสมมุติว่าใบของพี่ยศเนี่ยเราไม่รู้ว่าพี่ยศดูแลแบบไหนไงแต่เขาบอกใบนี่ใหญ่เท่าฝ่ามือเลย ทีนี้ อันเนี้ยยังปลูกอย่างนี้นะคะแต่ว่าข้างนอกที่เขาปลูกกันเยอะๆนี่เขาปลูกนอกแบบลานกว้างๆเลยเราเคยไปดูแลก็คือที่สุรินทร์นะคะเพราะนั้นเดี๋ยวเราดูตรงนี้นะแปลงของแตงโมนะเขาบอกว่าผิวเนี่ยจะเกลี้ยงเลยไม่มีอะไรเลยไม่มีแบบคือไม่ต้องพ่นอ่ะเขาบอกว่าลดขั้นตอนคือไม่ต้องพ่นอ่ะเขาบอกว่ามันเหนื่อยน้อยแต่บางคนต้องพ่นนะ แต่สมมติเคยพ่น5 ครั้งก็กลายเป็นพ่น2 ถึง 3 ครั้งอะไรเงี้ย บางคนพ่นอาทิตย์ละครั้งก็อาจจะแบบมันไม่มีอะไรให้พ่นไงบางทีอาทิตย์นึงไม่เจอปัญหาเงี้ย2 อาทิตย์ที่เยอะสุดนะคะของแปลงของสวนส้มนะเขาบอกว่า4 เดือน แมลงไม่เข้าเลย4 เดือนเราก็วนลูปใหม่ท่านผู้ชมทำเหมือนเดิมอ่ะคือไม่ต้องไป มันอย่าไปโดนคนล่อซื้อนะคะล่อขาย <laughs> ล่อซื้อคือล่อขายล่อขายก็คือแบบเอาไปก่อนนะเราก็อดไม่ได้เราก็มาทำยาฆ่าแมลงเงี้ยแม้แต่เราเนี่ยเดินผ่านเนี่ยเราก็ดมละนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราทำก็คือเลี่ยงพวกนี้ให้ได้นะคะวันนี้สำหรับแปลงแตงโมนะคะน้ำอ้อยก็ภายใต้แบรนด์มิสเตอร์ฮิมัสนะเราก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละค่ะแล้วเราจะมารีวิวให้ดูอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะแล้วเราจะมารีวิวให้ดูว่า เราใส่ไปประมาณสักอาทิตย์2 อาทิตย์เป็นยังไงบ้างเพราะว่าหนึ่งเรารัดไงเรารัดนี่หมายความว่าอย่างผักอ่ะ60 วันเราใช้เวลา45 วันผักออกละสำหรับแตงโมเราดูสมมติ60 วันอาจจะ45 วันออกละ มาดูคุณภาพกันว่า รสชาติน้ำหนักนะฮะแล้วก็ขนาดมันได้ยังไงบ้างวันนี้น้ำอ้อยกราบลาไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะแบบพิธามาสวัสดีท่านผู้ชมด้วยสวัสดีค่ะ